สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับในอีกหัวข้อหนึ่งของเรื่องของแสงเชิงรังสีนะครับ ก็คือ สิบเอ็ดจุดสามจุดสี่ ครับ การคำนวณเกี่ยวกับกระจกเงาทรงกลมนั่นเองครับ สำหรับในวีดิทัศน์ชุดที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการเขียนรังสีนะครับที่เกี่ยวกับการหาตำแหน่งภาพที่เกิดจากการสะท้อนที่ผิวกระจกเงาทรงกลมนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาทบทวนนะครับ โดยเราเริ่มจากการสะท้อนของแสงนะครับ บนผิวของกระจกเงาโค้งเว้ากันก่อนนะครับสำหรับการเขียนรังสีเพื่อหาตำแหน่งของภาพที่เกิดจากกระจกเงาโค้งเว้านะครับ เริ่มต้นด้วยการวาดรังสีตกกระทบเส้นที่หนึ่ง ไปสะท้อนที่ผิวของกระจก มาตัดจุดโฟกัสด้านหน้าของกระจกเงาโค้งเว้าครับ ให้รังสีเส้นที่สองครับ ตัดจุดโฟกัสไปสะท้อนที่ผิวของกระจกเงาโค้งเว้า รังสีสะท้อนจะขนานแกนมุขสำคัญครับ รังสีตกกระทบเส้นที่สามครับ เป็นรังสีที่สะท้อนที่จุดกึ่งกลางของกระจกเงาโค้งเว้าและรังสีตกกระทบเส้นที่สี่ครับ จะมีแนวผ่านจุดศูนย์กลางความโค้ง และสะท้อนกลับในทิศทางเดิมครับ และจุดที่รังสีสะท้อนทั้งสี่เส้นตัดกัน เป็นตำแหน่งของภาพนั่นเองครับ สำหรับการเขียนรังสีเพื่อหาตำแหน่งของภาพที่เกิดจากกระจกเงาโค้งนูนนะครับ รังสีเส้นแรกเป็นรังสีที่ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ จะสะท้อนกระจกเงาโค้งเสมือนว่าออกมาจากโฟกัสที่อยู่ด้านหลังกระจก รังสีเส้นที่สองครับ เป็นรังสีของแสงที่มีแนวผ่านโฟกัสด้านหลังของกระจก จะสะท้อนกระจกเงาโค้งนูนออกมาเป็นรังสีที่ขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญ เส้นที่สามคือรังสีของแสงที่ตกกระทบกึ่งกลางกระจกโค้งนูนพอดี จะสะท้อนลงมาที่อีกด้านหนึ่งของเส้นแกนมุขสำคัญโดยมีเส้นแกนมุขสำคัญเป็นเส้นแนวฉากในกฎการสะท้อน และรังสีเส้นที่สี่ครับ รังสีของแสงที่มีแนวผ่านศูนย์กลางความโค้งด้านหลังกระจก จะสะท้อนกระจกโค้งนูนโดยย้อนกลับในทิศทางเดิม ตำแหน่งที่แนวรังสีสะท้อนทั้งสี่เส้นตัดกันเป็นตำแหน่งของภาพนั่นเองครับ นอกจากการเขียนรังสีของแสงแล้ว ยังมีวิธีอื่นอีกหรือไม่ในการหาระยะภาพแน่นอนว่านอกจากการเขียนรังสีแล้ว นักเรียนยังสามารถใช้วิธีการคำนวณหาตำแหน่งของภาพตามหลักการของเรขาคณิตได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันครับว่าการใช้เรขาคณิตเพื่อหาความสัมพันธ์ของระยะภาพ ระยะวัตถุ และก็ความยาวโฟกัสเนี่ยทำได้อย่างไร เมื่อเราเขียนรังสีไปสะท้อนกระจกเงาทรงกลมแล้วได้ตำแหน่งภาพแล้วนะครับ เรามาพิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย คิว พี โอ และ Q P O เราจะได้อัตราส่วนของ P Q ส่วนด้วย พี คิว จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของ P O ส่วนด้วย พี โอ ดังนั้นแทนค่าจะได้ลบ y ส่วนด้วย y เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f จัดรูปสมการใหม่เล็กน้อยครับ จะได้ y ส่วนด้วย y เท่ากับลบ f ส่วนด้วย s ลบ f ให้เป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อนครับ และเมื่อเราพิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย p double dash p dash q double dash และสามเหลี่ยม p p dash q เราจะได้อัตราส่วนของ p double dash q double dash ต่อ พี คิว จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของด้าน p dash p double dash ต่อ p dash p ดังนั้นแทนค่าสมการจะได้ลบ y dash ส่วนด้วย y เท่ากับ s dash ส่วนด้วย s จัดรูปสมการใหม่เล็กน้อยครับ จะได้ y dash ส่วนด้วย y เท่ากับลบ s dash ส่วนด้วย s และเราจะเห็นว่า y dash ส่วนด้วย y เท่ากับลบ s dash ส่วนด้วย s เท่ากับลบ f ส่วนด้วย s ลบ f เรียกสมการนี้ว่ากำลังขยาย m เมื่อเราให้สมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สองครับ จะได้ลบ s dash ส่วนด้วย s เท่ากับลบ f ส่วนด้วย s ลบ f จัดรูปสมการใหม่ครับ จะได้สมการเป็นหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash เท่ากับหนึ่งส่วน f และเรียกสมการนี้ว่า สมการสำหรับกระจกเงาโค้งทรงกลม เงื่อนไขของการใช้สมการครับ ระยะวัตถุ S นะครับ จะมีเครื่องหมายเป็นบวก เมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ด้านหน้าของกระจกโค้งครับ ระยะภาพครับ S dash นะครับ จะมีเครื่องหมายเป็นบวก เมื่อเกิดภาพที่ด้านหน้าของกระจกโค้ง หรือเกิดภาพจริงนั่นเอง แล้วก็ S dash นะครับ หรือระยะภาพจะเป็นลบ ก็ต่อเมื่อมันเกิดภาพที่ด้านหลังของกระจกโค้งนะครับ หรือเกิดภาพเสมือนนั่นเอง ระยะโฟกัสครับจะเป็นบวก เมื่อภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจากกระจกโค้งเว้านะครับ แล้วก็ระยะโฟกัสจะเป็นลบ เมื่อภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่เกิดจากการสะท้อนของกระจกโค้งนูนครับ ส่วนกำลังขยายครับ m มีค่าเท่ากับ y dash ส่วนด้วย y เท่ากับลบ s dash ส่วนด้วย s นะครับ หรือกำลังขยายจะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของขนาดของภาพหารด้วยขนาดของวัตถุนะครับ หรือระยะของภาพหารด้วยระยะของวัตถุนะครับ โดยที่ถ้า m เนี่ย ถ้ากำลังขยายเนี่ยเป็นบวก แสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพหัวตั้งหรือภาพเสมือนนะครับ แล้วก็ถ้ากำลังขยายนั้นเป็นลบ แสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงนั่นเอง สรุปสาระสำคัญครับ สมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างระยะภาพ ระยะวัตถุ และความยาวโฟกัสของกระจกโค้งสามารถอธิบายได้ด้วยกฎการสะท้อน โดยพิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย ซึ่งได้สมการความสัมพันธ์เป็น หนึ่ง ส่วน s บวก หนึ่ง ส่วน s เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f ครับ กำลังขยายสามารถหาได้จาก m เท่ากับ y dash ส่วนด้วย y เท่ากับลบ s dash ส่วนด้วย s นะครับ ถ้ากำลังขยายเป็นบวกแสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพเสมือนครับ และถ้ากำลังขยายเป็นลบแสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามนะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันกับคำถามข้อแรกครับ นักเรียนคนหนึ่งมองด้านในของช้อนคันหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกระจกโค้งเว้าที่มีความยาวโฟกัส ห้า เซนติเมตร ถ้าเขาถือช้อนนี้ห่างจากตาของเขาเป็นระยะ สามสิบ เซนติเมตร เขาจะเห็นหน้าตัวเองมีระยะห่างจากตาของเขากี่เซนติเมตร จากโจทย์เนี่ย เราลองวิเคราะห์ดูนะครับ คำถามก็คือเขาจะเห็นหน้าตัวเองมีระยะห่างจากตาของเขากี่เซนติเมตรนะครับ โดยเราสามารถใช้สมการ หนึ่ง ส่วน s บวก หนึ่ง ส่วน s เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f นะครับ โดยที่ระยะวัตถุก็คือระยะที่หน้าของนักเรียนอยู่ห่างจากกระจกเงาโค้งเว้านี้นะครับ ซึ่งมีระยะเป็น สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นเราจะให้ s เป็นบวก สามสิบ แล้วก็โจทย์ก็กำหนดความยาวโฟกัสมาเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ดังนั้นเราจะกำหนดให้ f เป็นบวก ห้า เซนติเมตรนะครับ เนื่องจากเป็นกระจกเงาโค้งเว้านั่นเองครับ เราจะได้ หนึ่ง ส่วน สามสิบ บวก หนึ่ง ส่วน s เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ห้า นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ s มีค่าเป็น หก เซนติเมตรครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า s เนี่ยเป็นบวก ดังนั้นจึงเกิดภาพจริงด้านหน้าของกระจกโค้งเว้านะครับ ซึ่งเกิดภาพอยู่ระหว่างตาแล้วก็กระจกของเขานั่นเองนะครับ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ห่างจากตาของเขาเป็นระยะ สามสิบ ลบ หก เซนติเมตร ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร นั่นเองครับ เรามาดูคำถามข้อที่สองครับ กระจกมองข้างหลังรถยนต์ เป็นกระจกนูนที่มีความยาวโฟกัส แปด เมตรนะครับ ถ้ามีรถบรรทุกขับตามมาและอยู่ห่างออกไป สามสิบ เมตรครับ เมื่อเทียบกับกระจกมองข้างหลังของรถยนต์ คนขับรถยนต์คันนี้จะมองเห็นภาพรถบรรทุกเป็นภาพลักษณะใด ภาพที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดและมีกำลังขยายเท่าใด จากโจทย์ข้อนี้ครับมีคำถามอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งคนขับรถคันนี้จะมองเห็นภาพรถบรรทุกมีลักษณะเป็นแบบใดนะครับเกิดที่ตำแหน่งใดแล้วก็มีกำลังขยายเท่าใดด้วยนะครับ เรายังใช้สมการหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash เท่ากับหนึ่งส่วน f นะครับเมื่อ s ก็คือระยะสามสิบเมตรความยาวโฟกัสเท่ากับลบแปดเมตรนะครับเนื่องจากเป็นกระจกนูนครับความยาวโฟกัสให้ติดลบนะครับ ดังนั้นเมื่อแทนค่าลงไปในสมการเราจะได้หนึ่งส่วนสามสิบบวกหนึ่งส่วน s dash เท่ากับหนึ่งส่วนลบแปดนะครับ ดังนั้นเราจะได้ s dash หรือระยะของภาพมีค่าเป็นลบ หกจุดสาม เมตรหมายความว่าคนขับรถยนต์คันนี้จะมองเห็นภาพรถบรรทุกนะครับ เป็นภาพเสมือนก็คือภาพหัวตั้งนะครับ เกิดด้านหลังกระจกโค้งนูนแล้วก็มีระยะห่าง หกจุดสาม เมตรนั่นเองครับ สำหรับกำลังขยายครับเราสามารถหาได้จากสมการ m เท่ากับลบ s dash ส่วนด้วย s นะครับเมื่อเราแทนค่าลงไปในสมการเราจะได้ m เท่ากับลบลบ หกจุดสาม หารด้วย สามสิบ นะครับเราจะได้กำลังขยายเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นจะมีกำลังขยายเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ เมื่อกำลังขยายมีค่าน้อยกว่าหนึ่งก็แสดงว่าภาพนั้นมีขนาดเล็กกว่าวัตถุจริงนั่นเอง